เย็นนี่แกงกะหรี่ญี่ปุ่นเจ้า อันนี้ พริกแกงกะหรี่ของญี่ปุ่นนะเจ้า เป็นกล่องแบบนี้เลย มันจะมีหลายรสชาตินะคะ ใส่น้ำมันหรือว่าเนยก็ได้ลงไปผัดหอมกระเทียมเจ้า ผัดให้มันหอม มันจะมีรสไก่ รสหมู รสเนื้อ เสร็จแล้วก็ใส่เนื้อลงไปผัดเจ้า ใส่มันฝรั่ง ใส่แครอทลงไป แล้วก็ใส่น้ำเจ้า ใส่น้ำแล้วสมศรีจะต้มไว้สักพักหนึ่งก่อนนะ ต้มจนทุกอย่างมันเปื่อยก่อนเจ้า สำหรับสมศรีนะ แต่บางคนมันจะใส่เลยสมศรี เสร็จแล้วเราก็จะมาแกะก้อน พอเนื้อหรือว่ามันฝรั่งใกล้จะสุกแล้วเราก็จะเอาก้อนเคอรี่นี่ไปใส่เจ้า ในกล่องนี้จะมีอยู่แปดก้อนแล้วมั้ง มันจะเป็นกล่องแบบนี้แหละ มีขายตามซูเปอร์มาร์เก็ต เอ่อ ตามร้านไทยก็มีเจ้า หอมนะ รสชาติมันเข้มข้นดี พอใส่ก้อนพริกแกงลงไปแล้ว เราก็จะปิดฝาไว้แป๊บหนึ่งเจ้า แล้วก็คนคน มันจะนัวหอม ลองทำดูนะคะ อร่อยค่ะ แล้วเขาบอกอร่อย
Mm.
แกงกะหรี่ญี่ปุ่น
Japon. How you say?
เขาพูดอะไร เคอรี่แกงกะหรี่
Ja- How you say Japan in Thai?
ญี่ปุ่น
Yipun.
อืม
And they say Nippon.
ญี่ปุ่น
Yeah, and Japanese people, I think they say Nippon. And we say Japan.
อืม
Mm. Smell good. Thank you.